ไม่ให้แม่เหมือนไส้มันได้ยังไงล่ะคะดูสิคะลาเต้จะกินยานะคะก็ต้องเอาตัวเข้ามาขวางลาเต้จะต้องมานอนอย่างเงี้ยกินน้ําเหมือนกันคะ่ะจะต้องเอาตัวเข้ามาขวางก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะอะไรนักหนากันทางหวานเนี่ยอะดูดิคะลาเต้กินกินกินสะดวกไหมกินมีความสุขไหมดูดูนางทมดูนางทมค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยความแลของนางเนี่ยเนี่ยดู ลาเต้จะกินหญ้าใส่หัวจะอะไรก็ไม่เป็นไรหวานทนได้ค่ะหวานทนได้ดูนะําทำนี่สิคะจนลาเต้ลำคาญต้องหนีอ่าลาเต้หนีแล้วนะลาเต้หนีแล้วลำคานละฉันกินไม่มีความสุขลาเต้อิ่มแล้วนะคะจนลาเต้ไปนอนตรงนู้นนางก็แคงอนู่ที่เดิม หวานหวานเอ้ยหวานหนูหลับป่ะลูกเนี่ยหวานเอ้ยหวานนี <c oughs> <c oughs> เ่เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะว่าแม่อ้อมจะจับนาย้วนายจะตื่นไหม ท้องไมลูกหลับไปลูกเหรอหวานหลับเหรอคะหวานหวานหลับเลยคะออตาเดียนางอายุแปดขวบด้วยแหละอืลาเต้เพิ่งจะสี่ขวบกว่าเกือบเกือบห้าขวบสุดหล่อของนางนะคะเดดเด้นาเต้เขาหล่อคะ่ะเป็นตัตายที่หล่อคะ่ะ หว,วานก็เลยรักเข้ามาอกดูน้งหวานสิอืง่วงเหไงหวานฮะฮะง่วงเหรอลูกเหรอเห็นไหมคะนอนก็ต้องนอนข้างกันใจนอกนารัก ไม่จางไม่ห่างเลยแม่มันไส้มันพูดจริงๆมันไส้ไอหวานคือเป็นตัวเมียตัวเดียวในบ้านนะคะแล้วมันก็แบบว่าแหล่มากมากมากมเลยอ่ะเห็นไหมเห็นไหมแม่ทําเสียงสูงมันพูดหัวงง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 นงงงงงงง หวานบางทีม uhm. ีกลนวยนะคะคือในอายุเยอะแล้วน่าจะมีเสียงกลนุชคักคิดคักนิดหน่อยเหมือนคู่รักแบบคู่รักหวานแบบเห็นไหมคะแบบที่แบบต้องนอนเคียงกันอย่างเงี้ยบอกจริงอะแม่หือนใส มาแต่ชาติไหนจะรักรักกันตลอดไปเป็นลมหายใจของกันและกันไอ้อล้องถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ดูสิคะเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้มีคนละท่านะคะอันนี้อีกท่าหน,นึ่งเมื่อกี้ี่เขาหันหน้าไปทางเดียวกันแต่อันเนี้ยเขาหันสลับกัน คือรักกันมากลักจนแม่หมั่นไส้ค่ะ